การแสดงในลำดับถัดไปนะคะ ชุดน่ารักชิบปุ๋งนะคะ มีรายชื่อผู้แสดงดังต่อไปนี้ค่ะ เด็กชายขจรศักดิ์ตันทวงศ์เด็กชายชนาพัฒน์หลำร่ำไป เด็กชายธีรพัฒน์รุ่งเรือง เด็กชายตินตรงสิริ เด็กชายนิธิกิจเฟื่องฟู เด็กชายภพธรรมเจือบุญ เด็กชายชลากรไกรวิจิตร
เด็กหญิงนันทพรศรีพุ่ม เด็กหญิงนิวารินกลั่นยิ่ง เด็กหญิงรมยกรขำเพ็ง เด็กหญิงกริดาการจันผ่อง เด็กหญิงชนกนันพ่วงพูน เด็กหญิงสุวพิษศรีเบญจพฤกษ์ เด็กหญิงนรินพรหงทอง และเด็กหญิงสุพนิดาเจียมดี ครูผู้ฝึกซ้อมการแสดง คุณครูอาริรัตน์ชอบงามหรือครูรัตน์ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ
Yeah, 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 yeah. รู้ไหมครับผู้ชายคนหนึ่งมันหลงไปรักก็เธอน่ะออกจะดูน่ารักผมยืนไม่อยู่เลย รู้ไหมครับก็เธอน่ะแบบว่าสวยไม่พักแก้มเธอมันออกจะดูน่าฟักน่ารักที่สุดเลย ให้คะแนนจะเกินร้อยเพราะเธอน่ารักถึงร้อยเอ็ดเดี๋ยวผมไปคล้องพวงมาลัยแต่เธอต้องรอผมร้อยเสร็จไม่อยากให้เธอคอยพาไปลอยถึงเสม็ดรอบที่แล้วถูกฉลามคราวนี้ทีเรือเป็ดน่ารักชิบปุงไปละลุงปุงปุงอยากจะชวนไปทานข้าวขอเวลาเธอนิดหนุ่งก็ใจมันรอแต่เธอตั้งนานคิดถึงจุงปุงปุงน่ารักชิบปุงเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุงเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุงปะรุงปุงปุงปะระรุงปุงปุง ปุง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  ปุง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  ปุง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 ปะรุงปุงปุงปะระรุงปุงปุง ปุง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  ปุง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  ปุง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 ปะรุงปุงปุงปะระรุงปุงปุง คิดถึงคิดถึงไม่ไหวผมมีเงินที่จะพอให้ใช้แล้วเธอไม่ต้องทำอะไรให้ไปเธอแค่น่ารักเพียงเดียวได้ไหมเวลาเธอยิ้มมือประสงค์ไม่ไหว story เธออยู่หน้าไฮไลท์วันเสาร์จะเจอได้ไหมถ้านัดสยามจะมาใช่ไหมไม่ว่าวันหยุดธรรมดาหรือว่ากี่สัปดาห์ว่างหรือหยุดให้เธอมาคืนวันศุกร์ภาวนาให้เธอว่างมีเวลา เพียงแค่เพียงต้องการเจอเธอน่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุ้งเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้งปะรุงปุงปุงปะละรุงปุงปุง ปุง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  ปุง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  ปุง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 ปะรุงปุงปุงปะละรุงปุงปุง ปุ้ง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  ปุ้ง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  ปุ้ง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 ปะรุงปุ้งปุ้งปะระรุงปุ้งปุ้ง น่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุ้งเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้งปะรุงปุ้งปุ้งปะระรุงปุ้งปุ้ง น่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า น่ารักชิบปุ้งเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้งปะรุงปุ้งปุ้งปะระรุงปุ้งปุ้ง ปุ้ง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  ปุ้ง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  ปุ้ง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 ปะรุงปุ้งปุ้งปะระรุงปุ้งปุ้ง
ขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆด้วยนะคะ
และขอความร่วมมืออีกหนึ่งเรื่องนะคะ รบกวนให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่าเด็กๆชุดที่ยังไม่ได้ทำการแสดงนะคะ ขอให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ เพื่อที่ ชุดต่อๆไปของเด็กๆนะคะ คุณครูจะได้อ่าเรียกรวมตัวได้สะดวกขึ้นนะคะ อ่าในช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถมอบดอกไม้นะคะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปให้กับเด็กๆได้เลยค่ะ
สำหรับในช่วงนี้นะคะ ท่านผู้ปกครองนะคะ ที่เด็กๆแสดงชุดมะงึกมะงึกอุ่งอุ่งนะคะ สามารถซื้อดอกไม้ได้เลยนะคะ ทางบริเวณด้านซ้ายมือของเวทีนะคะ
เด็กๆชุดครูแก้วนะคะ ไปพบครูแก้วได้เลยนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมขึ้นบนเวทีนะคะ
สำหรับผู้แสดงที่มีคะแนนสูงสุดในชุดการแสดงน่ารักชิบปุ๋งได้แก่ น้องออดี้ค่ะ เด็กชายธีรพัฒน์รุ่งเรืองนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องหน่อยค่ะ
เชิญคุณครูส้มโอนะคะ มอบตุ๊กตาตัวพิเศษให้น้องออดี้นะคะ